นี่เลยจ้ะโอ้ยน้ำจิ้มกระตำเองค่ะทุกคนค่ะเนี่ย มา อืม อืม อืมสุดแหม มาเด้อจ้ะมากิน กับบักหมี่ อืม อุ๊ยหยด อืม พอแล้วมั้ง
กินดิบก็มันกิน
สวัสดีจ้าทุกคนจ้าอยู่กับบักหมี่อีกแล้วเด้อจ้ามื้อนี้บักหมี่สิพามากินกุ้งจ้าทุกคน มื้อนี้บักหมี่สิพามากินกุ้งเผาเด้อจ้าเผาเองเด้อจ้าบ่ได้เผาเองน้องเผาจ้า นี่ ผักครอสแม่นบ่หือ ว้าวโลโลเล่ๆมาจ้าทุกคนจ้าแสงมันสิหายก่อน สิฟ้าวกินเด้อจ้านี่ กุ้งโอ้ยกุ้งตัวใหญ่ๆเด้อจ้า อืมเบิ่งมา ฮ้อนๆเลยจ้ะ เออฮ้อนแห้งเด้อ นี่เลยจ้ะโอ้ยน้ำจิ้มกระตำเองค่ะทุกคนค่ะเนี่ย มา อืม แบบ อืม อืมสุดแหม อืม พระอาทิตย์ก็สิตกดินแล้วเด้อจ้ะ โอ้ยฮ้อนอืออืออือ นี่ แกะยากอยู่เด้อจ้ะ นึกว่าเราแกะบ่เป็น มาเด้อจ้ะมากิน กับบักหมี่ อืม หืมกินบ่ได้วะ เดี๋ยว อืม เบิ่งจ้ะ มันบ่ค่อยหลายแรงแต่ว่าก็แซ่บอยู่จ้ะ อืม โอ้ยดูค่ะทุกคนค่ะ อุ้ยหยด อืม กุ้งมันกะเนื้อมันเละๆแหน่จักหน่อยจ้ะเบิ่งโอ๊ยมันคือเละแท้ มันคือเละจังเอ้า อืม บรรยากาศร้อยล้านเด้อจ้ะเสียงนกก็ร้องเพลงให้ฟังว่าซั้น อืม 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 ต้องแบบกุ้งที่มันหัวแข็งๆเด้อจ้ะที่มันเป็นสีส้มๆแบบแข็งๆอะเขาเอิ้นว่าหยังบุ อันนั้นน่ะแซ่บแซ่บเด้อจ้ะ อันนี้บ่ค่อยมี อืม ได้อยู่ ผักก็กรอบแรง อืม บ่ค่อยหลายเด้อจ้ะ อืม เนื้อมันเละๆเด้อจ้าดูเบิ่งแต่ว่ามันก็แซ่บอยู่ อื น้ำจิ้มแซ่บแห้ง โอ้ยพระอาทิตย์ก็สิตกดินแล้วเด้อจ้ะ เนื้อเละแห้ง อืม หืมเบิ่งอันนี้ นี่แหละ มันต้องจั่งซี้ เบิ่งจ้ะ ตัวนี้เด้งๆเลย อืมแดดไปแล้วจ้ะทุกคนจ้า อืม แซ่บมากเลยจ้ะทุกคนจ้า มันค่ำแล้วแดดก็หายแล้ว เดี๋ยวบักมี่ขอตัวไปกินหลังกล้องเด้อจ้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า มาเร็วเข้มเร็วอีหลี